คืบหน้าของข่าวเมื่อวานนี้ที่เรามีการนำเสนอกันไปนะคะว่ามีชายคนหนึ่งที่จะเข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในรถยนต์เก๋งที่จอดอยู่บริเวณหน้าบ้านของผู้เสียหาย ปรากฏว่าเมื่อไม่ได้ทรัพย์สินก็มีการจุดไฟเผานะคะบริเวณหลังคารถ ล่าสุดตำรวจสามารถรวบตัวชายคนดังกล่าวได้แล้วนะคะ หลังจากยังคงไปวนเวียนอยู่หน้าบ้านผู้เสียหายที่เดิมนั่นแหละค่ะ ความคืบหน้ากรณีคนร้ายนะคะที่ไปเดินวนเวียนแล้วก็พยายามที่จะเปิดประตูรถเก๋งเข้าไปขโมยทรัพย์สิน ที่เจ้าของรถจอดเอาไว้หน้าบ้านพักภายในซอย 3 ถนนประชายินดีตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลามานานหลายคืนติดต่อกัน โดยล่าสุดมีรายงานค่ะว่าตำรวจชุดสืบสวนโรงพักคอหงส์สามารถจับกุมคนร้ายรายนี้ได้แล้วก็คือนายวิวัฒน์แซ่ลิ่ม ซึ่งอายุ 47 ปีค่ะ อยู่บริเวณซอยแสงอนุสรณ์ตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยจับกุมได้เมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งคืนที่ผ่านมาหลังออกตรวจพื้นที่เพื่อหาตัวคนร้ายรายนี้ค่ะ โดยพบว่าคนร้ายกำลังเดินอยู่บริเวณบนถนนประชายินดี ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณ 500 เมตร ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาเคอร์ฟิวห้ามออกจากบ้านเรือนค่ะ จึงได้เข้าไปตรวจสอบแล้วก็พบว่าเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุตามหลักฐานภาพที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด รวมทั้งเบาะแสที่รับมาก่อนหน้านี้ค่ะ จึงควบคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพักคอหงส์ แต่ชายคนดังกล่าวกลับพูดจาไม่รู้เรื่องค่ะวกไปวนมา จึงพาไปตรวจหาสารเสพติด และก็พบว่ามีสารเสพติดในร่างกาย จึงคาดว่าน่าจะมาจากการเสพยาเป็นเวลานานทำให้เกิดอาการคล้ายกับคนสติไม่สมประกอบ เบื้องต้นก็มีการแจ้งข้อกล่าวหา 3 ข้อหาคือฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน เสพยาเสพติดนะคะ รวมไปถึงทำให้เสียทรัพย์ ส่งดำเนินคดีโรงพักคอหงส์เรียบร้อยแล้ว ซึ่งสำหรับคนร้ายรายนี้นั้นนะคะ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม ได้ก่อเหตุด่าทอแล้วก็ทำร้ายร่างกายโดยการขว้างปาสิ่งของสาดน้ำร้อนนะคะ ใส่หญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อบริเวณถนนสุประสานรังสรรค์ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จนได้รับบาดเจ็บค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นยังคงออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน โดยเฉพาะกรณีล่าสุดที่มีการเดินไปวนเวียนบ้านพักหลังหนึ่ง ในบริเวณซอย 3 ถนนประชายินดี แล้วก็พยายามที่จะเปิดประตูขโมยของในรถ รวมทั้งจุดไฟเผาบนหลังคารถ แล้วก็ปาขวดโซดาใส่รถเก๋งของชาวบ้าน จนได้รับความเสียหาย แล้วก็กระทั่งมาถูกจับตัวในที่สุดเนี่ยแหละค่ะ